สวัสดีครับวันนี้ลาบปลาดุกครับผมฟัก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 แอนฟักคาใส่น้ำพี่น้องหอมๆนะครับผมแอนบักเขือคืนย่างนะครับผมโอ้ยบักเขือเหลืองย่างแอนใส่โคลงไปแล้วก็ตำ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 แอนเอาปลาดุกลงไปตำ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 แล้วก็ใส่น้ำสต๊อกนิดนึงนะครับผมแอนโคเล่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 แอนบักพริกผงลงไปแอนข้าวคั่วลงไปแอนบักผงชูรสลงไปแอนผักย่างอ่างย่างลงไปแอนโคเล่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 แอนเรียบร้อยแล้วก็แอนสเต็ก
สวัสดีครับพี่น้องปอไปสุขุมสุขคนพอกันกับรายการอีสานพาสวบครับมื้อนี้ลาบปลาดุกพี่น้องเอ้ยลาบปลาดุกอบโอ่งสนับสนุนโดยน้ำปลาร้านะครับกับน้ำมะขามเข้มข้นอีสานพาสวบนะครับผมแล้วก็ครีมกันแดดซีสำนานฮันนี่ UV SPF 50 PA บวกบวกหาซื้อได้แล้วนะครับผม นั่นละตามเพจตามได้ละฮะเอานะครับผม มากินกันเลยเบาๆหลายพี่น้องเอ้ย ลาบชั่วสิแล้วผักย่างอังหยางคือเก่านะครับกินกับผักกระเดาแห้งคือคักพี่น้องเอ้ยแอนแอนแอน คุยเอานะครับฝักใส่คา กระเทียม หอมแดง ผักกระเดา ผู้ใดมักเผ็ด พริกย่าง ใบบัวบก แก้อกหักแก้ช้ำใน สะระแหน่ ผักกระเดาคือแซ่บพี่น้อง สะเดานะแบบ กินกับก้อยกุ้งก็อร่อยนะ อันนี้จะเป็นกระเทียมนะ เทียมย่าง อันนี้คือเป็นกาดหินนะ ถั่วพู แซ่บ ก็จะจ้ำนิดนึงค่อยคุยนะจ้ำจ้ำ เนี่ย ถ้าเป็น แตงนะ แตงกรอบมากเลย ถ้าเป็นปลาดุกน่าจะอร่อยกว่านี้ แล้วก็ ฟักใส่ข่าป่านะหอมห่วยๆเลยแหละ แต่แค่นี้ก็อร่อย ลาบปลาดุกตัวเดียวกินได้บะเนียน ส่งแต่น้ำสต๊อกหรือว่าน้ำปลาแดกหลายๆ หอมจี อันนี้ พริกหยวกเผานะ มะเขือเปราะม่วง ใครไม่กลัวแต่แตงกวา ตุ้ยเอาตุ้ยเอา แซ่บ อันนี้เขาบอกว่าต้านมะเร็งหรือเปล่าไม่รู้ ผักแพรว รสชาติของเขาก็จะเป็นแบบ เผ็ดๆนิดนึงนะท่านผู้ชม เผ็ดๆนิดนึง อันนี้จะเป็นมะระ ขี้หนู ถามว่าขมไหม ขม อุ้ย นั่นจะเป็นแข้งนะ มะเขือพวง หรือว่ามะแข้งนั่นเอง สะเดานะ ลาบปลาใส่บักเขือคืนย่าง คนโบราณเขาเจ้าผ้าเห็ด นี่เยอะ นี่จะเป็นเขือคืน หืนมากเลย มะเขือขื่นจะเป็น มะเขือที่หืนนะ ใครชอบหืนๆนี่แบบ ทานได้เลย อันนี้ไม่หืน มะเขือขื่นนี่หืน หยาบด้วย แต่ว่า อันนี้หีน งงมากเลยภาษาโบราณ <laughs> อันนี้จะเป็นหินมาก สำหรับใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยไง แต่เราชอบ ทิ้งใครก็ทิ้งได้แต่อย่าทิ้งญาติพี่น้องนะ สุดท้ายแล้วพวกเขานั่นแหละจะเผาศพคุณ จริงๆ แม้สิผิดกันบ้างได้ก็อย่าทิมกัน เพราะว่าเวลายามคุณตาย มันบ่คือยามคุณเป็นนะ ฝากไว้ให้คิด คำสุดท้ายให้เธอ ผักกระเดา กินข้าวแซ่บแม่ไม่เถอะ ลูกอีนี่ไหม แซ่บ ลายตั้งอะเป็นตาเบิ่งกว่าลายนอนเนาะ มันเห็นแบบใหญ่ๆ สูงๆ เนาะ ลายนอนว่าซั่น ได้หมอบหัวอยู่จังซี่ บ่ไหวบ่เอา เอาลายตั้งดีกว่าเนาะ ผู้ใดมักลายนอนก็นอนเบิ่งเนาะ ข้าวแซ่บครับ ส่ำนี้ล่ะ ไปกันเด้อ